อ้าว มาต่อกัน เมื่อกี้ผ่านไปกี่ข้อแล้วนะ ผ่านไปกี่ข้อแล้ว หนึ่ง สอง สาม อ่าต่อไปข้อต่อไปนะคะ แบบฝึกทักษะของเรา ข้อต่อไป โจทย์ว่า เปิดโจทย์ เปิดโจทย์ ข้อสี่แล้ว กรวยอันหนึ่งยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานยาว สิบหก เซนติเมตร จงหาปริมาตรของกรวย โห หวานหมูเลย ปริมาตรนี่จะหาง่ายกว่าพื้นที่ผิวอยู่แล้วใช่ไหมคะ จับคูณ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 หาร ใช่ไหมเอ่ย อ้าว กรวย กรวยหน้าตาเป็นยังไง นึกถึงกรวยไอศครีมเลย วาดรูปกรวยออกมา ฟึบ อ้าว ครูแอบมีข้างหลังเปิดมาได้ไงนี่ ปิดไว้ก่อน อืม กรวย สูงเอียง ยาว สิบเจ็ด สูงเอียงก็คือ พี แอล ตัวนี้นะคะ พี แอล ฟึบ เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือจากขอบซ้ายชิดขอบขวาเลยเนี่ย ยาว สิบหก เส้นผ่าศูนย์กลางยาว สิบหก แสดงว่า พี อาร์ ยาวเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ สิบหก ก็คือ แปด อ่า พี อาร์ คือ แปด ใช่ไหมคะ ให้หาปริมาตรของกรวย ปริมาตรเราต้องคลี่ออกมา เป็นไงเอ่ย พื้นที่ฐานคูณความสูงใช่ไหมลูก อ่า คลี่ออกมาเป็นอย่างนี้ พื้นที่ฐานก็คือสีเหลืองนี่ คูณเสาที่มันตั้งตรงๆอยู่ อ่า เรารู้เสาหรือยัง เรายังไม่รู้เสาเลยใช่ไหมคะ เขาให้สูงเอียงมา เขาไม่ให้สูงตรงเรา เราก็ต้องหาสูงตรงนะคะ ยังไง สูงตรงคือข้างใน ต้องหาสูงตรง สูงตรง <coughs> คร่าวๆ ข้างล่างคือ พี อาร์ สูงตรงที่เราจะต้องหา เราให้ด้านเฉียงมาแล้วคือสูง L เอ้ย สูงเอียง <laughs> สูงเอียง หรือ L คือ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ พีทาโกรัส A กำลังสองบวก B กำลังสองต้องเท่ากับ C กำลังสอง แขนบวกกันได้เท่ากับด้านเฉียงนะคะ <coughs> A คือ R กำลังสอง พี บี คือ H กำลังสอง C คือ สิบเจ็ด กำลังสอง ใช่ไหมคะ อืม อ้าว แล้วพี่ ทำไม พี อาร์ ไม่เปลี่ยนตัวล่ะคะ พี อาร์ มีแล้ว นี่ไง พี อาร์ เป็น แปด ใช่ไหมคะ แปดกำลังสอง ต่อไปเราจะหาสูงตรง ก็ต้อง สิบเจ็ด กำลังสอง ลบด้วย แปด กำลังสอง เท่าไหร่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด เท่าไหร่ลูก สิบเจ็ด คูณ สิบเจ็ด เป็น สองร้อย เท่าไหร่ลูก สองร้อยแปดสิบเก้า แปดแปด หกสิบสี่ เหลือเท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สองร้อยยี่สิบห้า สูงตรงตัวเดียว อะไรคูณกันได้สองร้อยยี่สิบห้า หรือลองแยกล่างดูก็ได้เนี่ย สิบห้าคูณสิบห้าได้สองร้อยยี่สิบห้า สูงตรงเราจึงเป็นสิบห้า ได้ละ สูงตรงเป็นสิบห้านะคะ อันนี้คือวิธีคิด หนูต้องคิดด้านข้าง นะ อ่า เห็นไหม คิดแล้วเหมือนกันเลย อ้าว คราวนี้เรามาหาปริมาตรของกรวย เขาถามอะไรเราก็หาอันนั้น เราเป็นคนซื่อๆ คิดซื้อๆ ปริมาตรของกรวย สูตรว่าไงลูก หัวแหลมต้องมีหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะ คูณพื้นที่ฐาน คูณความสูง อ้าว แทนเข้าไป อ้าว ใช้ปากกาแดงเฉยเลย พื้นที่ฐานฐานเราคือพื้นที่วงกลมใช่ไหมคะ ความสูงต้องใช้สูงตรงไหน ความจุ ปริมาตรคือความจุ ความจุอยู่ข้างในก็ต้องใช้สูงข้างใน ก็ต้องใช้สูงตรง ใช่ไหมคะ ใช้สูงตรงของกรวยนะ อ้าว แทนสูตรเข้าไป พื้นที่วงกลมก็คือ พาย r ยกกำลังสอง สูงตรงของเราคือ พี เอช อ้าว แทน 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 กำหนดมาแล้ว ค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ เพราะฉะนั้นใช้ค่าประมาณ หนึ่งส่วนสาม คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ พี อาร์ คือ แปด เซนติเมตร แปด กำลังสอง ก็คือ แปด คูณ แปด ใช่ไหมคะ แปด กำลังสอง หรือเขียน แปด คูณ แปด ก็ได้ คูณสูงตรงคือ สิบห้า เซนติเมตร อ้าว เหลือเท่าไหร่ เลขกันหารได้ นี่ไง สามกับ สิบห้า สามหนึ่งสาม สามห้า สิบห้า อ้าว คูณเข้าไป สามจุดหนึ่งสี่ คูณ แปด คูณ แปด คูณ ห้า เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่เอ่ย คิดหน่อย คิดหน่อย หนึ่งพัน เท่าไหร่คะ ศูนย์ ศูนย์ สี่จุดแปด เซนติเมตร คูณเซนติเมตร คูณเซนติเมตร เป็นเซนติเมตรกำลังสาม หรือลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ปริมาตรของกรวย คือประมาณเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่จุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของฉันละลาย
เซนติเมตร
แค่ได้ยืนตรงนี้ก็ทำให้คนอย่างฉันแทบตาย
อืม ตอบได้ จบคราว
หัวใจของผมแทบวายแค่ได้มองเธอนั้น
ขีดเส้นได้ด้วยนะเนี่ย ครูขีดได้นะเนี่ย ปึ๊บ เห็นไหม ครูสามารถขีดได้ทุกครั้ง เราก็ต้องขีดได้ทุกครั้งนะคะ โอเคนะ ข้อนี้ ทุกอย่างไม่ยาก ยากตรงที่คูณกับหารให้แม่น ใช่ไหมลูก อ่า รู้จุดอ่อนของตัวเองอยู่ โอเค เจอกันข้อต่อไปนะคะ บ๊ายบาย